คุณผู้ชมรอดูละครพิกุลทองจักรวาลสามเศียรเหมือนกับดินไหมครับละครเรื่องนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนอีกเลื่อนแล้วนะครับเราก็รอคอยกันมานานแต่ว่ามีเหตุผลที่เข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดก็มีผลกระทบกับการถ่ายทำถ่ายทำไม่ได้แม้ว่าปัจจุบันถ่ายทำได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นช่วงของการรีรันละครสังทองอยู่ฉะนั้นคลิปนี้ถ้าเกิดใครจะรอคำตอบว่าพิกุลทองจะมาวันไหนเมื่อไหร่ยังไม่มีคำตอบสำหรับดินนะครับก็เดี๋ยวให้รอดูทางค่ายสามเศียรประกาศออกมาอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าถึงจุดนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวดินก็รีบมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแต่ว่าวันนี้ก็มีรายละเอียดของพิกุลทองให้มาติดตามกันเหมือนเดิมครับสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นะครับเอาล่าสุดก่อนเลยนะครับค่ายสามเศียรก็มีการเปิดเผยภาพภาพนี้ออกมาภาพเดียวนะคุณผู้ชมเปิดเผยออกมาได้วันสองวันละนะครับเป็นภาพของพระโอรสพิชัยมงกุฎกับ จริงๆยังไม่ได้มีการบอกนะว่าตัวละครนี้คือใครแต่ว่าจากที่ดินมองดูจากการติดตามพิกุลทองส่วนตัวดินมองว่านี่คือพญาแร้งเวลุราชครับเพราะว่าไม่มีชายผู้ใดหรือว่าตัวละครใดที่จะมาฟาดฟันได้สมศักดิ์ศรีมาฟาดฟันมาต่อสู้กับพระโอรสพิชัยมงกุฎถ้าไม่ใช่พญาแร้งเวลุราชที่มีความแค้นกับพิกุลทองครับซึ่งภาพที่ออกมาให้ดูให้หายคิดถึงกันเนี่ยรู้สึกว่าโหเป็นภาพที่ดูสมบูรณ์แบบดินว้าวมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับชุดภาพที่มีการเปิดเผยออกมาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาตอนนั้นก็เข้าใจว่าเกือบจะได้ดูแล้วแต่ว่าอ่ะก็ด้วยสถานการณ์โควิดอีกดูพญาแร้งตอนนั้นที่เปิดภาพออกมาก่อนนี่ เป็นภาพที่ถ้าถ้าถ้ามองดูนะครับนินคิดว่าพญาแร้งน่าจะอยู่ที่กระท่อมของตายายหรือเปล่าเป็นช่วงที่เขากำลังกลับมาแก้แค้นพิกุลทองนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นถอดชุดถอดอะไรนะครับก็เลยยังไม่ได้เห็นแบบจัดเต็มไงแต่ว่าพอมาเป็นชุดภาพเนี้ยภาพใหม่ภาพเดียวก็จัดเต็มเลยต้องขอชมนะว่าชุดสวยจริงๆนะครับทีมงานเขาสร้างสรรค์ออกมาแล้วก็จะเห็นว่าอ่ะด้วยสีเสื้อนะครับที่สดส่งนะดูมีสง่าราศีของความเป็นพญาแร้งจริงก็ตัวนักแสดงด้วยนะครับจะเห็นว่าเครื่องประดับมันดูมีสีสดมากขึ้นด้านหลังนะจัดเต็มอีกมีผ้าออกไป นี่จะต่างจากชุดภาพแรกที่มีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็อยากรู้ว่าพญาแร้งในเวอร์ชันนี้เนี่ยเวรุราชเนี่ยนะครับจะมีความร้ายขนาดไหนจะมีท่าไม้ตายจะปล่อยพลังอะไรพิเศษได้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วงที่เขาแปลงนะครับจากพญาแร้งมาเป็นมนุษย์เนี่ยมาเป็นเนี่ยชายหนุ่มรูปงามตามที่ดินเคยบอกว่าเนี่ยมันตรงตามบทละครนอกที่ดินอ่านเลยนะครับฉบับหอสมุดวชิรยานเนี่ยในความเป็นพญาแร้งเนี่ยคืออ่านจากตัวอักษรแต่ว่าพอมาเห็นภาพเออใช่เลยดินเชื่อเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูนะครับเมื่อละครออกอากาศกันส่วนพระเอกของเรื่องครับพิชัยมงกุฎนะครับจากภาพที่เราเห็นในโลกออนไลน์ก่อนหน้านี้กับภาพเนี้ย สีของชุดนะครับดูสดขึ้นแล้วก็มีเครื่องประดับบางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าโอ้ภาพชุดนี้เป็นภาพเดียวที่ inner ของทั้งคู่เนี่ยนะครับคือส่งออกมาให้เราแบบสัมผัสได้ว่าเขากำลังสู้กันหรือกำลังมีการประชันกันที่ดุเดือดจริงๆนะครับตัวพี่ชายมงกุฎเองนี่ช้ำเลยนะตรงนี้เนี่ยอ่าอยากดูอยากดูแล้วเพราะว่าภาพที่เป็นคลิปสั้นๆที่เคยเห็นก่อนนั้นเนี่ยมันมีฉากตุ้มตามรู้สึกว่าเออเวอร์ชันเนี้ยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าดูแล้วเขาจะมีการเล่าแตกต่างจากเวอร์ชันที่ผ่านมายังไงส่วนตัวนินคาดหวังไปถึงคุณผู้ชมจำภาพของละครพระสุทนมโนราได้ไหมที่นินก็ชมบ่อยมากว่าเป็นละครที่รีเมคเป็นละครกลับมาทำใหม่ที่สมบูรณ์แบบแล้วมันมันมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่เราเดาไม่ได้แล้วมันดูดีสมกับยุคพิกุลทองก็เช่นเดียวกันส่วนตัวดินก็คาดหวังเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมารอดูกันนะครับซึ่งผู้ที่แสดงเป็นพญาแร้งก็คือน้องเหมเหมวัฒน์นะครับเป็นนักแสดงใหม่แกะกล่องเลยของจักรวาลสามเศียรก็ต้อนรับเดี๋ยวรอต้อนรับเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนพระเอกของเรื่องก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วแหละนะครับเพราะดูไปแล้วเรื่องนึงนะครับกินนอนพยุงธรรมไงนี่คือน้องต้น กฤชสร เปรมปรีดิ์ครับคุณผู้ชม น้องเหมเหมวัฒน์เนี่ยดูภาพที่ไม่ได้แต่งตัวเป็นพญาแร้งหน่อยนะครับเนี่ย นี่อันนี้คือภาพปกติเลยนะครับแล้วก็ดินไปดูที่ Instagram ของน้องเนี่ยนะครับก็พบว่าเออน้องเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยเรียนที่เดียวกับดินเลยคุณผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าคณะไหนนะถ้าคณะนิเทศศาสตร์วิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ก็คณะเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับสู่รั้วธุรกิจบัณฑิตด้วยนะครับส่วนน้องต้น กฤชสร เปรมปรีดิ์ให้ดูภาพที่ไม่ได้แต่งเป็นพระโอรสสักนิดนึงนะครับนี่ อ่าเป็นสองนักแสดงสายเลือดใหม่นะครับที่น่าจับตามองของจักรวาลสามเศียรเลยฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูพิกุลทองไปด้วยกันครับคุณผู้ชมคลิปนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้สรุปเพราะว่าเราจำเป็นจริงๆที่ต้องรอการประกาศอย่างชัดเจนจากทางค่ายสามเศียรด้วยนะครับแต่ถ้ามองไปถึงการออกอากาศของละครสังทองในเวอร์ชัน rerun เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันจะถึงตอนที่ ยี่สิบแปด กำลังจะไป ยี่สิบเก้า สามสิบ ในสัปดาห์นี้นะครับเป็นช่วงที่รจนาเนี่ยบอกความลับกับคำเกลี้ยงพี่เลี้ยงของเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเงาะป่าบ้าใบเนี่ย รูปงามนะครับแล้วเขาก็คิดที่จะกำจัดรูปเงาะนั้นทิ้งนี่คือเวอร์ชัน rerun นะแต่ว่าถ้าย้อนไปดูเวอร์ชันที่ออกอากาศปกติหนึ่งร้อยสิบตอนเนี่ยตอนที่ยี่สิบแปดเนี่ยเพิ่งจะถึงช่วงที่รจนาไปอยู่ที่กระท่อมปลายนากับพี่เงาะนะครับแล้วเสด็จแม่ก็ตามมาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วงเสด็จพ่อนะครับท้าวสามนเนี่ยก็ชมบรรดาลูกๆคนอื่นนะครับว่าเลือกลูกเขยได้ดีมากๆเลยฉะนั้นจะเห็นความแตกต่างว่าในเวอร์ชัน rerun ล่าสุดขณะนี้ก็ถูกตัดออกไปให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นไปได้ว่าว่าคงอีกไม่นานคงอีกไม่นานนะคือ อย่างอย่างช้าสุดเลยนะครับดินมั่นใจว่าน่าจะเป็นต้นปี หกห้าสำหรับละครเรื่องพิกุลทองเพราะว่าอันนี้ดูจากที่ Instagram ของสามเศียรเองนะครับก็มีการใส่ใส่ลำดับเวลาว่าโอเคตอนนี้สังทองนะต่อไปก็จะเป็นพิกุลทองนะครับเร็วๆนี้คำว่าเร็วๆนี้เนี่ยจริงๆอันนี้อันนี้ก็เขาใส่มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละก็ดินใส่ไว้ที่บนปกใส่ question mark ไว้เพราะว่าอันนี้อยากให้เรารอติดตามและรอการประกาศคือทันทีที่มีการประกาศว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวดินก็รีบมารายงานคุณผู้ชมทาง YouTube และ TikTok ได้ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับสวัสดีแล้วก็ต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ด้วยเผลอแป๊บเดียวมันไปไวจริงๆครับคุณผู้ชมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ